กริดระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะแห่งเมืองมหานคร เพื่อทุกคน การไฟฟ้านครหลวง พลังดีๆ ที่รู้สึกได้ทุกวัน
ใครคะรถใครคะ เอ็ม จี เอส รถใครคะรถใครคะรถใครคะจะเปลี่ยนกี่มือไม่จำกัดกิโล เอ็ม จี เอส รถใครคะ เอ็ม จี เอส
ยกของหนักทุกวัน บรรเทาอาการปวดอักเสบกล้ามเนื้อพ่นโวโคแนกสเปรย์ออกกำลังกายหักโหมเอ็นอักเสบพ่นโวโคแนกสเปรย์อายุมากปวดข้อต่อพ่นเลยโวโคแนกสเปรย์มีตัวยาไดโคฟีแนกบรรเทาอาการปวดอักเสบกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อโวโคแนกสเปรย์ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาโวโคแนกสเปรย์จาก
ไบโอฟาร์ม เพื่อนคู่สุขภาพ
เรื่องเล่าเช้านี้จากช่องสามกดสามสิบสาม
สนับสนุนโดย น้ำประปาสะอาดเปลี่ยนได้ การประปานครหลวง ประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี
ลีกาโอครีมเปลี่ยนสีผมแชมพูสูตรพิเศษและเจลอาบน้ำเพื่อเส้นผมและผิวสุขภาพดีลีกาโอ
เรื่อง ภาพอาหารที่ไปถึงแม่คนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ ปี พาลูกสาวที่พิการทางสมองอายุแค่สิบสองปี ข้อกล่าวหาก็คือแม่ พาลูกสาววัยสิบสองปีที่ป่วยพิการทางสมอง ออกไปเร่ขายบริการทางเพศให้กับ ชายหื่นกามอายุตั้งแต่หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าปี
สี่หมู่บ้านด้วยกันเป็นสิบคนเลยค่ะ
อืม
ในตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ
อืม
เมื่อทางสารวัตรสอบสวนได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปค่ะไปที่บ้านของนางแดงก็คือแม่ของเด็กคนนี้
อืม
นางแดงเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปีก็โดนจับแล้วก็ถูกนำตัวส่งดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์
อืม
ส่วนน้องอายุสิบสองเนี่ยให้ทีมสหวิชาชีพสอบปากคำแล้วก็ตอนนี้เอาน้องไปไว้ที่บ้านพักเด็กนะคะ
อืม
ทีนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางแดงก็คือแม่เด็กที่อายุสามสิบเอ็ดบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ยกสูงอยู่กลางทุ่งนาอยู่ที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
ครับ
ก็ไปเจอแม่ของนางแดงก็คือตาของน้องสิบสองเนี่ยค่ะอยู่บ้านคนเดียวและตาก็เล่าบอกว่าเมื่อวันที่สิบหกน่ะไปฟอกไตกลับมาพบว่ามีเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดเลยแล้วก็ตำรวจมาที่บ้านแล้วก็จับตัวนางแดงกับหลานแท้ๆที่ป่วยทางสมองเนี่ยค่ะกล่าวหาว่าแม่เอาหลานไปเร่ขายบริการให้กับคนแก่ในหมู่บ้านติดกันตรงนั้นนะสี่หมู่บ้านด้วยกัน
คือตะเวนสี่หมู่บ้าน
ซึ่งคุณตาของเด็กก็บอกว่าก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็ได้ถามลูกสาวก็คือแม่เด็กอะค่ะ
แม่เด็กยอมรับว่าตัวแม่เด็กเนี่ยขายบริการ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เอาลูกไปขายบริการ
ถ้าเป็นเรื่องจริง อัตราของเด็กใช่ไหม
โกรธมากจะโกรธลูกสาวตัวเองมากค่ะแล้วก็อยากให้คนที่ทำกับหลานซึ่งน้องอายุแค่สิบสองเนี่ยได้รับกรรมให้ติดคุกไปเลยตลอดชีวิต
การนี้มา ว่า มิตร แขนหนูนี่ล่ะไปรับจ้างว่าซั่น
อา
บ่ได้ขายลูกว่าซั่น
อืมครับ
แล้วลูกเขามาเอาลูกมึงไปนี่มึงคือบ่บอกเขาก็เลยวางซิผมก็ เครื่องเสียเสียเครื่องหนึ่งว่าเสียเครื่องหนึ่งผมก็อยากขายแม่มันถิ่มพอนะ ผมสูญหลาย เครียดหลายมันเป็นอย่างที่มีหัวคิดแบบนั้นนะเนี่ย ผมว่ามัน ผมหูจักมันผมเรียนเรียนงานเลยอ่าผมก็อยากให้เจ้าหน้าที่มัน ถ้าไป เบิดทุกคนนั่นแหละผู้ใดมันเหตุมันทำอ่ะมันเป็นมันเป็นอย่างที่ว่ามีหัวคิดเนี่ยมันเฒ่ามันแก่แล้วโอ้ยประจำตลอดชีพมันรอด
เพราะว่าทางพม.เนี่ยเขานำตัวเด็กไปอยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็ก โดยมีสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำ เด็กหญิงเนี่ยให้การตรงกันข้ามกับแม่เลย บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าแม่ ขายบริการทางเพศ พอตนเองเรียนจบประถมหกแม่ไม่ให้เรียนต่อ ให้ออกจากโรงเรียนตั้งแต่ยังเล็กมาเลี้ยงน้องอีกคนหนึ่งที่ยังเล็กอยู่ แล้วเด็กยืนยันว่าแม่พาเธอไปขายบริการให้กับคนในหมู่บ้าน มีทั้งหมู่บ้านใกล้เคียงและในหมู่บ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่ โดยได้รับค่าขายบริการครั้งละ สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เด็กผู้หญิงอายุสิบสองปียังให้การชัดเจนว่าแม่จะเป็นคนพาไปส่งกับลูกค้าเองที่โรงแรม และรับเงินเองทุกครั้ง พร้อมกับแม่ก็รออยู่ข้างนอกรอรับกลับบ้าน เด็กให้การว่ามีผู้ซื้อบริการเจ็ดราย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานเพื่อจะออกหมายจับ และได้จับกุมแม่มาสอบสวน สุดท้ายแม่รับสารภาพ อ้างว่าต้องการเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ตำรวจได้ข้อมูลพบว่าเบื้องต้น มีผู้ซื้อบริการอย่างน้อยหกราย
แล้วก็มีอีกหนึ่งรายที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำอนาจารเด็กค่ะ
ซึ่งตำรวจได้ขอศาลอนุหมายจับชายอายุเจ็ดสิบห้าปี
อายุ เจ็ดสิบห้า ซื้อบริการจากแม่เด็ก แล้วก็พยายามจะ
และยังพยายามจะล่วงละเมิดลูกสาวอายุสิบสองปี โดยการ ถูไถตามร่างกายแต่ไม่สำเร็จอ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้เกี่ยวข้องคนอื่น
ก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานจะออกหมายจับเพิ่มเติมเช่นกันค่ะ
อย่างที่บอกนะครับผู้ก่อเหตุ อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี
อยู่ในสี่หมู่บ้านด้วยกันเป็นสิบคนเลยค่ะ
นี่ตามข้อมูลเนี่ย เป็นกรณีซื้อบริการสำเร็จลุล่วงเนี่ยหกคน อนาจารอีกหนึ่งคน คนอื่นกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับเพิ่มเติมอยู่อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม นักข่าวถามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยพลตำรวจตรีวีระเดชเลขาวรกุลท่านบอกว่า
แม่เด็กถูกดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์แล้วนะคะ ส่วนชายที่ว่าอายุ หกสิบ ขึ้นไปอีก หกเจ็ด คนเนี่ย อันนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจจากนิติวิทยาศาสตร์และโรงพยาบาล
อืม
ถ้ายืนยันว่าเด็กถูกกระทำชำเราจริง ทางผู้การจังหวัดเลยท่านบอกจะยื่นศาลขออนุมัติหมายจับทั้งหมด ข้อหาก็คือกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปีค่ะ
โอ้
ตอนนี้สหวิชาชีพกำลังสอบปากคำเด็กเพิ่มเติมอยู่
น่าสงสาร
ค่ะ อายุ สิบสอง เท่านั้นเอง
อ่ะนี่ก็หดหู่จริงๆ
แล้วก็พิการทางสมองด้วย
อ่านข่าวนี้แล้ว แล้วกลับมาแจ้งท่านผู้ชมตกลง ไอ้ที่ตระหนกตกใจกันเมื่อวานนี้ตั้งแต่ตอนกรรมกรข่าวคุยนอกจอแล้วน้อง
ค่ะ
โอ้โห มันเป็นถนน ซึ่ง อยู่ในแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
สายสีม่วงใต้ ระหว่างทาง คือรถไฟฟ้านี้เนี่ยวชิระก็จะไปเตาปูนรัฐสภาใช่ไหม นี่บริเวณตรงข้ามบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งท่านผู้ชม มันมีกรณีที่น้ำซึมเลนซ้ายสุดถนนสามเสนขาเข้าตรงข้ามกับบุญรอดเทรดดิ้ง น้ำซึมเข้ามาบนผิวถนน เจ้าหน้าที่รถไฟฟ้ารฟมรวมถึงตำรวจบางโพเอา barrier กรวยยางและธงกั้นเขตมาปิดล้อม เพราะน้ำมันซึมวงกว้างมากขึ้น ประชาชนแถวนั้นมันก็ใกล้จุดเกิดเหตุวชิระก็วิตกกังวล
กลัวมันจะซ้ำรอยเหมือนตรงหน้าวชิรพยาบาล
เพราะอะไร
คือที่เกิดเหตุมันแนวเดียวกันเลยอะค่ะกับเส้นทางก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่บอกมันห่างจากจุดเกิดเหตุวชิรพยาบาลแค่สองกิโล ซึ่งมันมีการก่อสร้างใต้ดินตลอดทั้งสามวัน แล้วเหมือนใต้ดินมันดันถนนให้นูนขึ้นมาค่ะ
คือถนนมันมีนูนๆน่ะ
ค่ะ ผิวการจราจรมันไม่เรียบอะแล้วมันผิดจากลักษณะเดิมมันไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อน
เจ้าของร้านหมูมณีใกล้จุดกับจุดนี้นี่ฮะท่านผู้ชมเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
เนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยนะมันก็ผุดขึ้นมา
ผมมีบ้านอยู่ตรงนั้นผมก็กลัว
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
เพราะมันแนวรถไฟฟ้าแล้วมันห่างจากจุดวชิระมาสองกิโล อ้าวก็ปรากฏว่า เจ้าของร้านหมูกระทะตรงนั้นบอกเห็นมาสองสามวันแล้วแต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าตีห้าถึงหกโมงรถวิ่งผ่านน้ำยิ่งจะออกมามากขึ้นก็คือนี่คนขย่มมันยังออกเลยนี่เห็นไหม ก็เลยเชื่อว่าคงจะมาจากใต้ดินเพราะเมื่อวานนี้ก็ไม่มีฝนตก
แล้วก็ไม่ได้มีรถน้ำแข็งมาจอดด้วย
มันจะเป็นน้ำมาจากไหนกลัวจะซ้ำรอยท่านผู้ชม ในเวลาต่อมานะฮะนี่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที รองผู้บัญชาการกรุงเทพมหานครวิษณุทรัพย์สมพล ลงพื้นที่ตรวจจุดนี้ทันที มีสำนักโยธากทมเอาเรดาร์สำรวจโพรงใต้ดินหรือเครื่อง จี พี เอส มาทดสอบโพรง ซึ่งมีทั้งหมดสามจุด จุดแรกอยู่หน้าร้านบ้านสเต็ก อีกสองจุดน้ำซึมมาอยู่ฝั่งตรงข้ามบริเวณหน้าบุญรอดเบเวอรี่จำกัด ซึ่งห่างจากจุดถนนทรุดตัวหน้าวชิระสองกิโล เรดาร์ก็ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าลงไปใต้พื้นดิน คลื่นแม่เหล็กก็ปล่อยไปสะท้อนกลับมา แปลผลว่ามันเป็นโพรงใต้ดินหรือไม่ สามสิบนาทีผ่านไปพบว่า ท่อประปาที่อยู่ด้านใต้ซึ่งเป็นท่อเหล็กเก่าหลายสิบปีมันชำรุด ทำให้มีโพรงและเกิดน้ำรั่วซึมจากน้ำใต้ดินขึ้นมาบนผิวถนน พบเป็นโพรงข้างใต้เนี่ยกว้างสองเมตรครึ่งยาวสี่เมตร กินพื้นที่ใต้ดินประมาณสิบตารางเมตร ถนนที่บวมกับยุบตัวเนื่องจากน้ำซึม ดินมันไม่มีที่ไป แต่ดินเนี่ยมันทรุดตัวเพียงนิดเดียวยืนยันไม่อันตรายไม่อันตราย จะไม่เกิดเหตุเหมือนวชิระพยาบาลเพราะอันนั้นเนี่ยคือตัวอุโมงค์กับสถานีมันเกิดรอยรั่วแล้วมันมีที่ไปของดิน มันเป็นเพียงความบังเอิญที่มาเกิดในเวลาไล่เลี่ยกัน ต่อมา การประปานครหลวงเอาเครื่องจักรมาซ่อมท่อ เปิดถนนดู เป็นภาพอ่ะลองไปฟังรองผู้ว่าวิษณุก่อน
ก็น่าจะเป็นเรื่องของท่อประปาเก่านะหลายสิบปีแล้วเป็นท่อเหล็กนะอาจจะมีเป็นมีรั่วขึ้นมานิดหนึ่งก็ทำให้เกิดน้ำน้ำน้ำซึมขึ้นมาครับเราตรวจแล้วเอาเครื่องสแกนเรดาร์มาสแกนแล้วก็เห็นมีโพรง อยู่ประมาณขนาดประมาณสักสองเมตรห้าสิบสองเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรเป็นโพรงประมาณสิบสิบตารางเมตรนะครับ
แล้วโพรงที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอันตรายหรือมันเหมือนเหตุการณ์ที่หน้าโรงพยาบาล
ไม่เหมือนเลยครับอย่างที่เรียนนะพูดอีกครั้งว่าเหตุการณ์ที่หน้าโรงพยาบาลวิชาคนคนละแบบกันเลยนะครับอันนี้คือเป็นท่ออยู่ในพื้นที่เล็กๆดินไม่มีที่ไปไหนเวลามีรอยรั่วซึมเนี่ยท่อเก่ามากเป็นท่อเหล็กสมัยเก่ามากก็อาจจะมีการน้ำออกมาบ้างน้ำออกก็ไม่ดินยุบเรียนจำพื้นที่จำกัด ไม่ไม่ได้กินพื้นที่กว้างนะครับ
ครับทำไมถึงเหตุการณ์นี้มันถึงเกิด
ต่อมาฮะท่านผู้ชม ประปานครหลวงเอาเครื่องจักรมาซ่อม เอาแบ็คโฮหัวเจาะมาเปิดผิวถนนดู หนึ่งชั่วโมงตรวจเช็คไม่พบจุดชำรุดอาจชำรุดของท่อตรงนี้ก็ขยับแนวเข้ามาในแนวทางเท้าประมาณสามเมตรเพิ่มอีกจุด แล้วก็เป็นจุดข้อต่อท่อประปาเหล็กเก่าหรือท่อประธานที่เป็นท่อหลักส่งน้ำกระจายไปยังท่อประปาบ้านเรือนประชาชน เจาะลึกลงไปอีกเมตรครึ่ง ก็พบท่อประปาเหล็กเก่าซึ่งจ่ายน้ำผ่านข้ามถนนสามเสนไปฝั่งตรงข้าม คาดว่าสาเหตุจุดชำรุด
ของท่อหลักจ่ายน้ำประปาค่ะก็เลยแก้ปัญหาน้ำซึมผุดด้วยการปิดการจ่ายน้ำจุดนี้ถาวรนะคะ
นี่
ก็ยืนยันว่าไม่ได้กระทบกับการใช้น้ำของประชาชนเพราะว่าสามารถผันน้ำจากท่อหลักจุดอื่นไปยังท่อจ่ายน้ำประปาสู่ครัวเรือนได้
อันนี้เนี่ยไม่ได้เกิดความเสียหาย แต่ในแง่ของจิตใจหวาดผวา
ค่ะ
และเนื่องจากในช่วงที่ต้องทำงานเนี่ยมันต้องปิดระบบประปาเพราะว่า มันมีแรงดันน้ำไง เพราะว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับกรณีมันรั่วใช่ไหมน้ำมันอ่อนประปาก็เพิ่มแรงดัน พอมีการปิดก็ปรากฏว่ารัฐสภา ไม่สามารถใช้น้ำประปาได้เช่นเดียวกันตั้งแต่บ่ายสามโมง
ห้องน้ำในพื้นที่ส่วนใหญ่คือน้ำไม่ไหลค่ะ
นี่
จะมีก็แค่บางห้องที่ยังพอจะใช้ได้เพราะว่ามันยังมีน้ำสำรองอยู่
แม่บ้านต้องเป็นคนบอยคอยบอกกับผู้ที่มาใช้งานว่า
บอกสื่อด้วยบอกสสด้วยที่เดินหาห้องน้ำบอกห้องน้ำใช้ไม่ได้นะคะน้ำไม่ไหลค่ะ
อาจต้องการให้เสียงสะท้อนไปถึงผู้แทนก็อย่างนี้แหละ หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมา
เรื่องเล่าเช้านี้จากช่องสามกดสามสิบสาม
สนับสนุนโดย น้ำประปาสะอาดดื่มได้การประปานครหลวงประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี
นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมแชมพูสูตร ผิวสุขภาพดีนิกาโอ
ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้านบรรเทาอาการไอช่วยขับเสมหะไอครั้งใดนึกถึงยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาแก้ไอน้ำดำเป็นยาสามัญประจำบ้านดำดำตราเสือดาว
สำรวจซ่อมท่อล้างถังพักน้ำเราทำได้ เช็คระบบประปาภายในบ้านเราทำได้ หรืองานปรับปรุงระบบประปาทดสอบคุณภาพน้ำงานฝึกอบรมซอฟต์แวร์ระบบข้อมูลผู้ใช้น้ำเราก็ทำได้ ทุกงานประปามีคุณภาพบริการอย่างมืออาชีพเปลี่ยนงานช้างเป็นงานคิวด้วยบริการจากการประปานครหลวงข้อมูลเพิ่มเติมที่แอป เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile และ Facebook งานประปาครบวงจรโดยการประปานครหลวงหรือโทร หนึ่งหนึ่งสองห้า น้ำดีชีวิตดี
ไปต่างประเทศพกพาสปอร์ตไปข้างนอกต้องพกกระเป๋าตังค์เตรียมให้พร้อมจะได้ไหมเอ๊ะเหมือนจะลืมอะไรบางอย่าง
นี่เลยพกแอลกอฮอล์แอลซอสตราเสือดาวพกไว้เช็ดทำความสะอาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอสตราเสือดาว
เพนโนแคปใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยเอว ปวดเมื่อยขาเพนโนแคปสกัดจากสมุนไพรจีน แปด ชนิด เมื่อมีอาการปวดเมื่อยเอว ปวดเมื่อยขา ให้ใช้เพนโนแคปเพนโนแคปนำเข้าโดยบริษัทเอิร์นเวย์กรุ๊ปจำกัด สอบถามเอิร์นเวย์ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า หรือ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ at sign E N W E I
โปรดอ่านคำเตือนในฉลากและการกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
D-Max แรงเร็วแต่ประหยัดน้ำมันจัดไหน D-Max ดีมีเกียร์อัตโนมัติแปดสปีดไหน D-Max ขอเสนอคุ้มจัดไหนอยู่นี่ไงครับ D-Max ดีจริงคุ้มจัดสมรรถนะโดดเด่นโดนใจทุกเจนพิเศษเมื่อออกรถ New Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max สองรุ่นนี้รับดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสอบถามเพิ่มเติมที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ
เรื่องเล่าเช้านี้จากช่องสามกดสามสิบสาม
สนับสนุนโดย B Innotech ขึ้นแท่นกับสองรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมสายเทคปีนี้ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ดำดำตราเสือดาว แก้ไอขับเสมหะ จิบยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว
ปรับพอร์ต อาร์ เอ็ม เอฟ ไทย อี เอส จี ให้ก้าวทันโลกกับ บี บี แอล เอ เอ็ม
พร้อมล่าสีแต้มฝันวันใบไม้เปลี่ยนสีณฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น
ร้อยหก on Tour กลับมาเติมฝันผู้ฟังอีกครั้ง ตามล่าล้านสีสันธรรมชาติที่บ่อน้ำพุร้อนจิโกกุ และนั่งกระเช้าลอยฟ้าชมเมืองเบปปุ และภูเขาซึรุมิ ท่องหมู่บ้านยูคุอินฟอรัล และไม่พลาดสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระนอนสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ วัดนันโซอิน และศาลเจ้าดาไซฟุเทนมังกุ จุใจกับการช้อปปิ้งและบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นไม่อั้น
เพียงถ่ายคลิปคู่แนะนำตัวความยาวไม่เกิน สามสิบ วินาที พร้อมระบุ คุณทั้งคู่คือสีอะไร และเพราะอะไร ส่งคลิปมาที่ Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์
หมดเขตส่งคลิปวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ ติดตามกติกาเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์
มาเติมฝันให้เต็มสีสันที่ญี่ปุ่นด้วยกัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ สนับสนุนการเติมสีสันให้กับชีวิตโดย
ยาน้ำเชื่อมแก้ไอชวนป่วยปีแปกอ ตาลูกกตัญญู ไอชินน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม เอิร์นเวย์นวัตกรรมสมุนไพรจีนสร้างเสริมสุขภาพ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า
ไม่ประการใด และบังเอิญว่าในสามพื้นที่เกิดความตึงเครียด ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่สอง อีสานใต้สี่จังหวัด ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานี ตรงข้ามกับฝั่งกัมพูชาก็คือภูมิภาคทหารที่สี่ พื้นที่สระแก้วของประเทศไทยกองทัพภาคที่หนึ่ง ตรงข้ามกับภูมิภาคทหารที่ห้าของกัมพูชาก็ตึงเครียด และแม้กระทั่งโซนจันทบุรีตราดของกองทัพเรือ ตรงข้ามกับ ภูมิภาคทหารที่หนึ่ง ของกัมพูชา อาจที่ตึงเครียดสุดอย่างเหนือความคาดหมาย ก็จะเป็นที่ ชายแดนไทยอีสานใต้ท่านผู้ชม ร้อนขึ้นมาเพราะอะไร เมื่อวานนี้สปกกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์ ว่า เมื่อวันที่ยี่สิบสี่วันนี้ยี่สิบหกก็แปลว่าวันพุธ ฝ่ายกัมพูชา ได้เพิ่มเติมอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรงเข้าไปในพื้นที่แนวชายแดน โดยเอารถถังหนึ่งคัน
เข้าไปที่ที่ตั้งยิงค่ะบริเวณที่ตรงข้ามช่องตาเท่า
อืม
ตรงทางขึ้นเขาพระวิหาร ธงชัยของอำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ
ครับ
มันก็จะห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการฝั่งไทยประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
อืม
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองบอกคาดว่าเป็นการเตรียมการปฏิบัติการทางทหารต่อฝ่ายไทย
นี่ฮะ อันนี้คืออันที่หนึ่งหนึ่ง เอารถถังเข้ามาถูกไหม
ใช่เอามาจุดตั้งยิงค่ะบริเวณตรงข้ามช่องตาเท่าตรงทางขึ้นเขาพระวิหาร
เอ่อสองสองทุ่มห้าสิบนาทีของวันพุธ ฐานไทยที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณพื้นที่ช่องกลางพนมดงรักสุรินทร์ ได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดทางทิศตะวันออก ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรติดกับแนวรั้วลวดหนามของฝ่ายไทย และยังตรวจพบดวงไฟแสงไฟประมาณห้าดวง
ในระยะร้อยเมตรค่ะ
บริเวณ
แนวรั้วลวดหนาม
พร้อมทั้ง
ได้ยินเสียงปืนเล็กยิงเข้ามาในบริเวณพื้นที่วางกำลังของฝ่ายเราสามนัด
คาดการว่า
ฝ่ายทหารกัมพูชาพยายามจะเข้ามาเกาะแนวรั้วลวดหนามของฝ่ายเรา เหมือนกับต้องการจะตรวจสอบแนวการวางกำลังและยั่วยุฝ่ายทหารไทย
ตีสองห้าสิบนาทีของคืนเดียวกันแปลว่าเข้าสู่วันพฤหัสแล้ว
ฝ่ายทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริเวณพื้นที่จุดตรวจสามแยกตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักสุรินทร์
อืม
ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งค่ะจากทางทิศใต้
อืม
ระยะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรติดกับแนวรั้วลวดหนามของฝ่ายเราคาดว่าเป็นการใช้ระเบิดขว้างขว้างเข้ามาในแนววางกำลังของฝ่ายเราเพื่อจะตรวจสอบแนวการวางกำลังและยั่วยุทหารฝ่ายไทย
นี่แปลว่ามีทั้งเสียงปืนมีทั้งเสียงระเบิด
ค่ะ
แล้วใกล้แนวเข้ามาที่ฝ่ายไทย ลอกนี้ไม่นับรถถังกับอาวุธอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรงนะ ฝ่ายทหารไทยไม่มีการตอบโต้
ไม่มีความสูญเสียแต่อย่างใดค่ะ
โดยยังคงยึดมั่นในหลักการอดทนอดกลั้นด้วยความรอบคอบป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายสู่ความรุนแรง การกระทำดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาเนี่ย
เป็นการใช้อาวุธเพื่อการยั่วยุและเพิ่มเติมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงค่ะตามที่ได้ร่วมลงนามกันไปแล้วในการประชุม จี บี ซี และ อาร์ บี ซี
อืม
แล้วก็ยังเป็นความพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ให้ฝ่ายไทยอ่ะค่ะ
อันนี้สำคัญ กองทัพภาคที่สองประเมินว่า เป็นความพยายามจะสร้างสถานการณ์
ให้ฝ่ายไทยอ่ะตอบโต้ด้วยอาวุธค่ะ
เพื่อ
จะนำไปสู่การอพยพประชาชนกัมพูชาออกนอกพื้นที่บริเวณแนวชายแดน
หมายถึงหวังให้ไทยตอบโต้
ค่ะ
แล้วเขาจะอพยพประชาชนของเขาออกจากชายแดนเพื่อสร้างความชอบธรรม
คือ
นี่ฮะ เป็นการดำเนินการอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน
จะสร้างภาพ
เพื่อจะไปสร้างภาพ
ในเวทีนานาชาติว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเริ่มปฏิบัติการทางทหารก่อนและฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ถูกกระทำ
นี่คือสปกกองทัพภาคที่สองศูนย์ปฏิบัติการ แปลว่าที่เข้ามาเนี่ยคือยั่ว
อืม
เพื่อเราตอบโต้
ค่ะ
แล้วเขาเริ่มมีการอพยพ และถ้าเกิดการตอบโต้ปุ๊บเขาจะอ้างว่าเราเป็นฝ่ายกระทำ
เริ่มก่อนค่ะ
สถานการณ์ปัจจุบันสปกทัพภาคสองระบุว่าเป็นสัญญาณบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า
ฝ่ายกัมพูชายังคงแสดงท่าทีไม่จริงใจต่อกระบวนการสันติภาพ
และมีแนวโน้มจะผลักดัน
สถานการณ์ไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงยิ่งขึ้น
ตรงข้ามกับฝ่ายไทย
เรายังคงยึดมั่นในแนวทางสันติแต่ก็พร้อมจะปฏิบัติการเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนเต็มขีดความสามารถ
นี่ท่านผู้ชม อาจจะเห็นภาพว่าโจโจ มันกลับมาตึงเครียด วันก่อนบอกว่าปืนลั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้มาลีว่ายังไง พลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ออกมาตอบโต้ทันทีเมื่อเย็นวานนี้ กรณีที่